สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมห่างหายไปหลายวันไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมคิดถึงแฟนเพจคิดถึงลูกค้านะครับ แล้วก็คิดถึงสินค้าสวยๆที่ร้านนะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมแต่วันนี้ผมมีพามาดูหลายรายการนะครับ มีสินค้าอัปเดตมาใหม่เยอะแยะมากมายนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตั่งนะครับผมเป็นตั่งไม้ชิงชันนะครับโอ้โหตัวนี้จะบอกว่าใหญ่มากนะครับ กว้างเมตร 40นะครับผมกว้างเมตร40แล้วก็ยาว2เมตร40นะครับผมยาว2เมตร2เมตร45นะครับ กว้างเมตร40กว้างเมตร42ยาว2เมตร45นะครับ48,000 บาท ตัวนี้เป็นชิงชันล้วนทั้งตัวเลยนะครับผมใหญ่มากนะครับ ขาก็ชิงชันนะครับผมขาก็ชิงชันโอ้โหเนี่ยครับตัวใหญ่ๆแบบนี้มีที่ร้านนะครับผมแล้วก็เป็นพวกตั่งไม้มะค่าแผ่นเดียว วันนี้เราเตรียมมาให้ลูกค้าเยอะมากนะครับผมตัวนี้ยาว2เมตร80เลยนะครับผมยาว2เมตร80เตรียมไว้ให้ลูกค้าหนาเกือบ3นิ้วเลยนะครับผมเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับผมนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบแบบนี้สินค้ามีที่ร้านนะครับผมตัวนี้ยาว2เมตร80นะครับ2เมตร80กว้าง1เมตรก็จะอยู่ที่ 80,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ยาว2เมตร40กว้าง127นะครับมีคัดมาแต่ใหญ่ๆงั้นเลยแล้วก็เป็นไม้มะค่านะครับผมเป็นไม้มะค่าเป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 68,000 บาทนะครับผม 68,000 บาทกว้าง126ยาว250นะครับผมไม่ใช่240ยาว250นะครับแล้วก็มีนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ 20,000 กว่าบาทนะครับผม พวกนี้ก็จะกว้างประมาณเมตรยาว2เมตรนะครับผมแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับมีแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมต่างเราเตรียมไว้ให้ลูกค้าเป็น10ตัวเลยนะครับให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับและก็ วันนี้ที่เพิ่งทำออกมาใหม่นะครับผม มันจะเป็นงานเก่านะครับงานเก่าเพิ่งออกมาใหม่นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับโอ้โห ชุดนี้เป็นไม้พยุงนะครับ1ชุดจะมี6ชิ้นนะครับผม1ชุดจะมี6ชิ้นวันนี้มาให้หายคิดถึงกันเลยนะครับผมเอามาชมให้หายคิดถึงกันเลยสำหรับท่านที่สนอกสนใจนะครับก็ติดตามเข้ามาที่หน้าเพจขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทราได้นะครับ search ในFacebook นะครับผมใน Facebook นะครับ ขึ้นเลยนะครับผมหรือว่าโทรมา 0850828881 ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นไม้พยุงนะครับผมไม้พยุง1ชุดมี6ชิ้นนะครับ1ชุดมี6ชิ้นราคาก็จะอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผมโอ้ราคาน่ารักมากนะครับแล้วก็สินค้าก็สวยมากเลยนะครับผมนานๆมาทีนะครับนานๆมาทีเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม เรามาที่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชุดรับแขกไม้นะครับ ยังเป็นที่อยู่ที่ชุดรับแขกนะครับ ชุดนี้จะเป็นไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าหรือว่าไม้มีค่านะครับผมไม้มะค่าโมงนะครับผมนี่ครับลายสวยๆไม้แผ่นเดียวแบบนี้เลยนะครับผมของแท้ของจริงต้องขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม นี่ครับผม อันนี้1ชุดมี8ชิ้นนะครับโอ้โหและแต่ละชิ้นนี่ต้องบอกว่าลวดลายไม้นี่เนื้อไม้สวยมากนะครับ เนื้อไม้สวยมาก1ชุดมี8ชิ้น อันนี้ชุดใหญ่ๆเลยนะครับผมชุดใหญ่หลังสูงนะครับผมชุดใหญ่หลังสูงเราทำสีด้านไว้ให้นะครับผมสีด้านกึ่งเงานิดๆนะครับมันจะดูคลาสสิกดูไม่เบื่อนะครับผม นี่ครับอย่างชุดนี้1ชุด8ชิ้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับผม และก็ราคาย่อมเยาวกว่านี้ก็มีนะครับ ก็จะเป็นชุด6ชิ้นนะครับ ชุด6ชิ้น อันนี้ใครไม่ชอบสีด้าน ชอบสีเงาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมมี6ชิ้นนะครับผม ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับผม มีไม้มะค่านะครับ ไม้พยุงไม้ชิงชันนะครับผมตอนนี้แล้วก็ มีไม้แดงนะครับ ไม้แดงจะบอกว่าตอนนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนู้นนะครับผม เรามากันที่ด้านนี้นะครับ เราด้านนี้ก็จะเป็นไม้แดงนะครับผมไม้แดงสีจะเข้มกว่าพวกไม้มะค่านะครับผม เนื้อไม้แข็งมากนะครับ แล้วก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผมไม้แดงแผ่นเดียวนะครับพื้นนั่งเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ เก้าอี้แล้วก็โต๊ะกลางดูโต๊ะกลางนะครับ ดูลายไม้หน้าโต๊ะกลางนะครับ สวยมากนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวโต๊ะกลางจะบอกว่าใหญ่มาก แล้วก็โซฟาตัวนี้นะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับผม ครับ ก็นี่นะครับผมไม้แดงนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามไม้แดงนะครับผม แล้วก็มีไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าโค้งๆสวยงามแบบนี้นะครับ จะเป็นพวก เป็นเขาเรียกชุดแอปเปิลนะครับผมเป็นชุดแอปเปิลจะทำเหลาแบบนี้นะครับ กลมๆสวยงามมาก อันนี้พื้นนั่งกับไม้แผ่นเดียวเหมือนกันครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 40,000 กว่าบาทนะครับผม 48,000 บาท 1 ชุดเขาก็จะมี 8 ชิ้นนะครับผม แล้วก็มีพวกไม้ชิงชันนะครับผมไม้ชิงชัน นี่ครับสวยมากเลยสวยมากเดี๋ยวพาไปดูโต๊ะกินข้าวนะครับโต๊ะกินข้าวตอนนี้เราก็มีอยู่30กว่าชุดนะครับผมมีเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม30กว่าชุด อยากให้ลูกค้าถ้าสนใจมาเลือกกันเลือกชมเลือกซื้อเลือกหากันที่ร้านนะครับ เราก็จะได้มาเจอแบบนี้นะครับผมลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผมยาวประมาณ160นะครับ ยาว160กว้าง100นะครับผมนี่ครับสวยมากสวยมากอยากให้ลูกค้ามาเห็นของจริงที่ร้านนะครับผม อันนี้ผมจะทำสีด้านกึ่งเงาไว้นะครับคลาสสิกนะครับผมสีด้านกึ่งเงาไว้ แล้วก็จะเป็นพวกสี่เหลี่ยมแบบสี่ที่นั่งพวกแบบนี้นะครับผมมีหลายรุ่นหลายราคาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลูกค้าถ้ามีโอกาสมาเลือกซื้อเลือกหาที่ร้านนะครับ และ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นพวกโซฟานะครับนี่ครับดูโซฟานะครับโซฟาของผมเป็นไม้แท้ๆเลยนะครับ เป็นไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้แดงนะครับผมที่ร้านจะไม่มีพวกไม้ฉำฉาไม้อะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับผม นี่ครับมีแต่ไม้คุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นไม้แดงนะครับผม ไม้แผ่นเดียวนะครับ ตัวไม้แดงเนี่ยจะเป็นไม้2แผ่น แต่ว่าพวกรุ่นนี้เป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับผมนี่ไม้มะค่านะครับ ตัวนี้แผ่นเดียวนะครับ มีหน้าใหญ่นะครับ70 80 90นะครับ มีหมดเลยนะครับผมนี่ครับไม้มะค่านะครับผมไม้มะค่าไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ไม้ประดู่ลูกค้าจองแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นพวกไม้มะค่าส่วนใหญ่ไม้มะค่าจะเยอะนะครับผมไม้มะค่าจะเยอะ นี่นะครับผม โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งสีด้านแล้วก็สีเงานะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันที่ร้านนะครับผม นี่ครับ เป็นไม้แผ่นเดียวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม้แผ่นเดียวสวยๆแบบนี้เลย โอ้โหสวยจริงๆครับผมสวยจริงๆสวยจริงๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็ไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าล้วนๆทั้งตัวเลย แล้วก็มีเป็น โต๊ะทานข้าวนะครับ ก็จะเป็นพวกโต๊ะกลมนะครับผมเป็นโต๊ะกลมโต๊ะกลมตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ หนาเกือบ3 นิ้วนะครับผมกว้าง1 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาเบามากเลยนะครับผมมีทั้งไม้ประดู่แล้วก็มีไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไม้สักนะครับผมนี่ครับไม้สักเราทำสีไว้ให้แบบนี้ครับ สวยมากนะครับผมไม้สักสวยมากนะครับผมทำสีไว้ให้สวยมากเลยนะครับผม โอ้มีหลายรุ่นเลยนะครับผมหลายรุ่นเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นนะครับผมสินค้ามีเยอะนะครับ สินค้ามีเยอะแยะมากมาย ลูกค้าที่ ชอบชื่นชอบในงานไม้หรือว่ากำลังต้องการจะซื้อหรือ จะแนะนำใครมาหรือกำลังมองหาอยู่เนี่ยฝากไว้นะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมมาที่นี่นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพและก็ ถูกอกถูกใจลูกค้านะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลจัดส่งให้ได้นะครับ ราคาก็ลดหย่อนพูดคุยกันได้นะครับผม นี่ครับ เราเน้นคุณภาพนะครับผมเน้นคุณภาพไว้ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ไม้พยุงนะครับผมไม้พยุงแล้วก็มีไม้ชิงชันนะครับผม เราจะมีไม้มงคลไม้หายาก ไม้มะค่าไม้ประดู่แล้วก็พวกไม้สักอะไรพวกนี้นี่ คือส่วนใหญ่จะหาซื้อได้ยากตามร้านทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่เรามีนะครับ เพราะเราชอบแนวนี้นะครับผมโดยส่วนตัวผมก็ชอบไม้แนวนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการใช้งานมันคุ้มค่านะครับผม และก็ความสวยความทนทานเนี่ยชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับผม นี่ครับ ชุดนี้ใหญ่นะครับ ชุดนี้เป็นไม้สักนะครับผมใหญ่เมตรกว้างเมตร80นะครับ นั่งได้8ที่นั่งนะครับ ตรงกลางหมุนได้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผมใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะมะค่านะครับผมโต๊ะมะค่า นะครับ วันนี้พาถ่ายดู หลายชิ้นเลยนะครับผมหลายชิ้นเลย อันนี้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผม นี่ครับแล้วก็ไม้มะค่าลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลายสวยแบบนี้ตัวนี้ไม้2แผ่นนะครับ มีไม้2แผ่น มีไม้แผ่นเดียวนะครับผม ไม้มะค่านะครับผม แล้วก็ไม้ประดู่นะครับ ชุดไม้ประดู่ไม้ประดู่ก็ไม้แผ่นเดียวนะครับผม นี่ครับ สินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลากหลายนะครับผมสินค้าค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมากมายนะครับผม นี่ครับโซฟา3 เมตรนะครับ ยาว3 เมตรอะไรนี่ครับ ด้านโน้นก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าพาทัวร์พาดูทั่วๆเนี่ย ก็ใช้เวลาน่าจะครึ่งชั่วโมงก็ไม่น่าจะอยู่นะครับผมครึ่งชั่วโมงไม่น่าจะอยู่ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู สินค้าแบบนู้นแบบนี้รุ่นนู้นรุ่นนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทั้งข้อความเพจนะครับ หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับ 0850828881 นะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมขอขอบพระคุณมากๆครับ